โอ้โห ต้องบอกว่าสมราคามือหนึ่งของโลกจริงๆครับวิวกุลวุฒินะครับโอ้โห นี่มันเดือดสุดๆครับสามารถเอาชนะไปได้อย่างสุดยอดจริงๆเรียกว่า top form ร่างทองก็ว่าได้นะครับโอ้โหหลังจากนี้ครับเดินหน้าเดินหน้าลุยแล้วก็คว้าความสำเร็จมาให้ยิ่งใหญ่นะครับสมกับให้มันเป็นเบอร์หนึ่งของโลกครับโอ้โหนี่ต้องบอกเลยครับว่าขวัญใจแม่ยกขวัญใจรถแห่วิวกุลวุฒิวิทิตศานต์นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับ สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้นะครับต้องบอกเลยครับว่าวิวกุลวุฒินี่คือสุดยอดจริงๆนะครับในการเจอกับลูกวางซูนะครับในการแข่งขันสิงคโปร์โอเพ่นนะครับในระดับ World Tour Super 750 นะครับก็ต้องบอกเลยว่าวิวกุลวุฒิวัยแค่ 24 ปีครับและนี่คือนักกีฬาเบอร์หนึ่งของไทยในแบดมินตันชายเดี่ยวแล้วครับณขณะนี้ต้องบอกว่าทั้งของไทยและของโลกแล้วครับคือต้องบอกว่าเกมแรกเนี่ยเริ่มต้นมาเลยนะครับวิวเนี่ยทำได้ดีแล้วแบบค่อนข้างเหนือกว่าแบบเห็นได้ชัดแต่นักตบของทางด้านจีนเนี่ยนะครับลูกวางซูเนี่ยที่เราก็เคยพลาดพลั้งมาเหมือนกันเนี่ยนะครับครั้งนี้ต้องบอกเลยครับว่าเขาเหมือนกับว่าตีผิดพลาดเองกะผิดเองแล้วก็คุมสติไม่ค่อยได้แล้วก็เหมือนกับว่าจะรอให้วิวกุลวุฒิเนี่ยพลาดเองซึ่งมันไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วหลายๆจังหวะจะปล่อยจะหลอกจะเล่นช้าอย่างเงี้ยครับซึ่งวิวเนี่ยไม่พลาดให้นะครับจะมีพลาดแค่ครั้งเดียวที่เห็นก็คือโดนตีเข้าหน้า <laughs> มีแค่นั้นแหละครับแต่ที่เหลือคือระดับปรมาจารย์ครับโอ้โหนี่ระดับเหรียญเงินโอลิมปิกนะครับแล้วก็เตรียมที่จะมุ่งหน้าสู่การคว้าเหรียญทองโอลิมปิกอย่างแท้จริงอันนี้คือวิวกุลวุฒิเขาให้สัมภาษณ์ไว้นะครับการที่เป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบของเขาที่สุดและไม่ใช่ฝันที่ยิ่งใหญ่แต่ว่าการคือการคว้าแชมป์โอลิมปิกเหรียญทองมาครองให้ได้สำเร็จแล้วครับแต่ว่าถ้าดูฟอร์มจากวันนี้เนี่ยแค่7นาทีคุณนำไป11แล้วอะครึ่งทางของเกมแรกนะครับหลังจากนั้นมาผมว่ามันไม่มีอะไรยากไปแล้วนะฮะมันเข้าล็อกเข้าทางทุกอย่างนะครับอยู่ในกำมือแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดของวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์นั่นเองนะครับและก็เกมแรกเนี่ยครับปิดเกมไปได้นะชนิดที่ว่าขาดลอย 21-6 ครับแล้วพอเริ่มเกม2มาเนี่ยนำ 4-0 5-0 คือเรียกได้ว่าลูกวางซูคืองงอ่ะเขาสับสนเขาตีจนท่าแตกตีจนท่าแตกต้องใช้คำนี้โอ้โหคือมันเละ ไม่รู้จะพูดยังไงอะครับโอ้ไม่น่าเชื่อครับ คือต้องบอกว่าเอ้าไม่รู้แหละยังไงขอฉลองก่อนแล้วกันครับเย้ <laughs> โอ้โหมันไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วฉลองเลยดีกว่าครับโอ้ยอดเยี่ยม top form ร่างทองให้หมดทุกอย่างครับวิวกุลวุฒิขวัญใจแม่ยกขวัญใจรถแห่ผมให้คุณทุกอย่างเลยครับสุดยอด และก็ต้องสรุปเลยนะครับว่านักกีฬาของไทยครับเราเป็นแชมป์ทั้งวิวกุลวุฒินะครับและเป็นเบอร์1ของโลกและที่สำคัญบาสเฟมก็สุดยอดเช่นเดียวกันนี่ก็แชมป์อีกเหมือนกันนะครับโอ้โหต้องยอมรับจริงๆครับว่าวันนี้คือวันแห่งความสุขอีกหนึ่งวันกีฬาไทยกำลังพุ่งสู่จุดสูงสุดของวงการกีฬาโลกครับและสำหรับคู่ผสมนะครับก็คงจะต้องพูดถึงกันอีกเหมือนกันนะครับเพราะว่านี่คือความสุดยอดเลยนะที่ทางสมาคมแบดมินตันไทยเนี่ยเขามีการเปิดเผยและก็โพสต์ออกมานี่คือความสมบูรณ์แบบครับทุกคนฮะโอ้โหต้องบอกว่าถ้าใครได้ดูเนี่ยขนลุกนะว่านักแบดมินตันไทยเนี่ยเป็นช่วงขาขึ้นจริงๆและเป้าหมายของแต่ละคนเนี่ยนะครับก็สูงปี๊ดเลยและเช่นเดียวกันความคาดหวังของแฟนกีฬาของไทยเนี่ยก็คาดหวังมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะคือแบดมินตันเนี่ยก็คงจะพอทราบกันดีอยู่แล้วว่ามันเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาแล้วกันที่ ทุกท่านหรือว่าประชาชนคนไทยเนี่ยออกกำลังกายมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยแล้วคอร์ตแบดบ้านเราอย่างเยอะเลยและนี่คือการสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ปลุกกระแสวงการแบดมินตันไทยให้กลับมาด้วยนะครับทุกคนฮะสมบูรณ์แบบครับประเภทคู่ผสมนะ รอบชิงชนะเลิศบาสเดชาพลพัววรานุเคราะห์กับเฟรมสุภัสรานะครับเพียวสามพรานคู่มือวางอันดับ6ของรายการคู่มือ8ของโลกพบกับตันชุนมานกับซื่อยิงสวดนะครับคู่มือวางอันดับ2ของรายการคู่มืออันดับ3ของโลกเอาชนะมือ3ของโลกผมบอกได้เลยนะเอาชนะแบบเขากลับบ้านไม่ถูกอะจำไม่ได้เลยมาจากประเทศอะไรนะฮะคือคู่นี้มาจากฮ่องกงแต่การที่คุณอยู่ในอันดับที่8นะครับเจอกับอันดับ3ของโลกและคุณตบกิ้งเอาชนะแบบ21 10กว่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่ขาดลอยครับทุกคนนะฮะผมเห็นเลขเบอร์1ของคู่ผสมคู่นี้มาแต่ไกลเลยต้องว่าอย่างนี้นะฮะจนขนาดที่สมาคมเนี่ยจะพูดคำว่าสมบูรณ์แบบได้มันยากนะสมาคมเองก็ต้องพูดแบบนี้เพราะมันสุดจริงอ่ะมันชิงเป็นแชมป์อ่ะนะครับงัดฟอร์มเก่งออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมแบบสมบูรณ์จริงๆก่อนที่จะตบเอาชนะไปแบบง่ายจัดๆ2-0 เกม 21-16 และไอเกม2เนี่ยหนักกว่า 21-9 คือเห็นใจก็เห็นใจอะแต่ตอนนี้ขอเฮนักตบไทยก่อนได้ไหมอะ คือเราก็มีวันที่เราผิดพลาดจำได้ไหมเมื่อก่อนเราก็ผิดพลาดเราก็เข้ารอบชิงมาโอ้โหเราไม่นิ่งเลยช่วงท้ายเราถอดใจนู่นนี่นั่นมันเป็นมาหมดแล้วนะครับกว่านักกีฬาจะมาถึงจุดสูงสุดได้บางทีเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยเราเก่งแต่อย่าลืมนะครับไอ้วันที่แพ้เนี่ยมันมีเยอะกว่าวันชนะอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยโอ้โหผมว่านักกีฬาต้องจำไว้ว่า ชัยชนะหรือว่าสิ่งที่มันขึ้นสู่จุดสูงสุดเนี่ยในการแข่งขันก็คือการเป็นแชมป์เนี่ยมันหอมหวานขนาดไหนมันก็คงจะต้องรักษามาตรฐานและมันก็คงจะต้องสู้กันต่อไปบาสเดชาพลกับเฟรมสุพิศราคว้าแชมป์แบดมินตันสิงคโปร์โอเพ่น 2025 World Tour Super นะครับ750นะครับพร้อมกับเป็นแชมป์ที่5โอ้โห แชมป์ที่5ของทั้งคู่พร้อมรับเงินรางวัลไป 74,000 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 2,442,000 ส่วนตันชุงมานกับซื่อฉิงยวดเนี่ยรองแชมป์รับเงินรางวัลไป 35,000 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 1,155,000 นะครับโอ้โหเอาไว้แบ่งช่ำๆเขาเรียกว่าช่ำๆไปเลยทุกคนนะครับซึ่งในการสัมภาษณ์ผมโอ้โหชอบมากนะครับบาสเฟรมเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาเตรียมตัวมาอย่างดีนะครับในการสู้กับ ตังแล้วก็ทางด้านของซื่อหยิงยวดเนี่ยคือเขารู้ว่าคู่นี้คือเก่งมากเขาเป็นคนเก่งคือให้เกียรติคู่ต่อสู้ด้วยแต่ก็ไม่ลืมที่จะพูดถึงตัวเองในมุมที่ว่าทำไมถึงสามารถที่จะกลับมาชนะได้เขาบอกว่าเราเคยแพ้มาแล้วแล้วคราวนี้เราจะไม่แพ้อยู่แล้วนะและที่สำคัญขอบคุณน้องเฟรมวันนี้เฟรมตีดีมากโหดจริงนะครับคือดักได้หมดตีได้หมดทำได้หมดนะครับทำให้เกมมันง่ายจริงๆแล้วอ่ะมันก็ต้องดีทั้งคู่ถูกไหมเล่นคู่ผสมจะดีคนเดียวได้ยังไงแต่นี่คือการให้เกียรติเพื่อนร่วมทีมนะครับซึ่งต้องบอกว่าฟังแล้วลื่นหูมากดีมากขอบคุณกองเชียร์ทั้งในสนามแล้วก็นอกสนามที่มาส่งเสียงเชียร์เฟรมบอกว่าขอบคุณกองเชียร์ต่างชาติตรงนี้พอบอกขอบคุณกองเชียร์ต่างชาติแล้วมีเหตุผลด้วยบอกว่าได้ยินในเวลาแข่งว่ากองเชียร์ต่างชาติเนี่ยเขาเรียกชื่อสุพิศราสุพิศราคือมันมีความหมายแล้วเขาพูดอย่างเงี้ยในการคว้าแชมป์มาได้ทำให้แฟนคลับยิ่งชอบเข้าไปอีกโอ้โหได้ใจทั้งในสนามนอกสนามก่อนและหลังแข่งโอ้สุดยอดและที่สำคัญชั่วโมงนี้เนี่ยชิงเป็นแชมป์จริงๆนะครับซูเปอร์ซีรีส์ 1,000 ที่มาเลเซียโอเพ่นได้มาแล้วก็คู่นี้ซูเปอร์750สิงคโปร์โอเพ่นก็ครั้งนี้ซูเปอร์500นะครับ Japan Master ก็ได้มาแล้วนะครับและที่สำคัญซูเปอร์300นะครับโมดี้อินเตอร์ที่อินเดียแล้วก็ Thailand Master 2025 ทุกอย่างได้มาหมดแล้วนะครับอ่ะสุดท้ายนะครับก็ต้องบอกนะครับว่าขอปรบมือแล้วก็แสดงความยินดีกับวงการแบดมินตันไทยด้วยแล้วกันนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้สวัสดีครับ